นี่เคยรู้สึกกันไหมครับว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างตามเราอยู่ตลอดเวลาเลยอะเงาที่มองไม่เห็น แต่ว่ามันมาจากอดีตของเราเองล้วนๆเลย มันเป็น feel แบบเหมือนเงาที่มันทอดยาวอยู่ข้างหลังเราตลอดเวลาเลยเนาะ ไม่ว่าเราจะพยายามเดินไปหาที่ที่มันสว่างแค่ไหนก็ตาม ไอ้เงามืดๆจากวันเก่าๆเนี่ย มันก็ยังอยู่ตรงนั้นน่ะ คอยกระซิบ คอยเตือนเรื่องที่เราเคยทำพลาด ไม่ยอมให้เราลืมเลย เคยเป็นแบบนี้กันไหมคะ เพราะว่าเรื่องที่จะเมาส์ให้ฟังต่อจากนี้นะ บอกเลยว่าเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆมากๆ แล้วก็เชื่อว่ามันอาจจะไปจี้ใจดำตรงกับเรื่องของใครหลาย ๆ คนอยู่เหมือนกัน ก่อนอื่นเลยนะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าเงาที่ว่านี่กันก่อนดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะตัวตนของมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมาจากไหนทำไมมันถึงมาอยู่ในใจเราได้ นี่แหละค่ะ เงาที่ว่าเนี่ยมันก็คือร่างรวมของทุกความผิดพลาดในอดีตของเราเลย ทุกเรื่องที่เราอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ โอ้ยหรือบางเรื่องที่แบบนึกแล้วอยากจะเขกหัวตัวเองแรงๆสักทีสองที ทั้งหมดนั้นแหละค่ะ คือวัตถุดิบที่ก่อร่างสร้างตัวมาเป็นเงาของเรา แล้วที่มันเจ็บใจที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือเจ้าเงาตัวแสบเนี่ยนะ มันไม่ได้โผล่มาตอนเราใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยนะ แต่มันจะเลือกโผล่มาในวันที่เราแบบตั้งใจจะเป็นคนที่ดีขึ้น ตั้งใจจะทำอะไรดีๆ ให้ชีวิตอะ่ะ เหมือนมันจงใจมาเย้ยมาขัดขาเราไม่ให้เราไปไหนได้เลยอะ่ะ ร้ายมาก แล้วพอเงาโผล่มานะ มันไม่ได้มาแบบเงียบๆนะสิ แต่มันจะมาพร้อมกับเสียง เป็นเสียงกระซิบเบาๆ ข้างหูเรานี่แหละ เสียงที่เราจะขอเรียกมันว่า เสียงของตัวร้าย เสียงมันจะเริ่มแบบนี้เลย กระซิบเบาๆ ข้างหู ขุดเอาเรื่องเก่าๆ ที่เราเคยทำเละเทะขึ้นมาตอกย้ำ ให้เรารู้สึกผิด แล้วก็กลัว กลัวว่าเดี๋ยวประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยอีก แล้วพอมันเห็นเราเริ่มใจเสียใช่ไหม มันก็จะซ้ำเข้ามาอีกดอกเลยค่ะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่สมควรมีความสุขว่ะ เราไม่ควรจะ move on ได้ เหมือนเราเป็นคนหน้าไม่อายอ่ะ ที่ทำเป็นลืมเรื่องแย่ๆที่เคยทำไว้ สิ่งนี้แหละค่ะเขาเรียกว่า toxic inner voice หรือว่าเสียงในใจที่เป็นพิษ คือมันเป็นเสียงที่คอยดึงคอยฉุดเราไว้กับที่ทำให้เราต้องรู้สึกผิดซ้ำๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวปลอมอ่ะ เหมือนกำลังแอ๊บเป็นคนดีอยู่ตลอดเวลา แต่แล้วเว้ยโวในที่สุดวันที่ทุกอย่างต้องเปลี่ยนก็มาถึงค่ะ เป็นวันที่ตัดสินใจกับตัวเองว่า พอไม่เอาแล้วจะไม่หนีอีกต่อไปแล้ว แต่จะหันหน้ากลับไป คุยกับมันให้รู้เรื่องไปเลย คือเรื่องของเรื่องวันนั้นน่ะนะ มี present งานที่แบบโคตรจะสำคัญเลย แล้วแน่นอนนางเงาตัวดีก็มาตามนัดเลยจ้า เสียงในหัวมันดังขึ้นมาเลยว่า ไม่รอดหรอก แกมันห่วย แกไม่เก่งพอ วินาทีนั้นแหละค่ะที่ตัดสินใจเลยว่า หยุด หยุดทุกอย่างแล้วก็เดินตรงไปที่หน้ากระจก เพื่อคุยกับมัน แล้วคำพูดที่พูดออกไปในวันนั้นนะ มันเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตไปเลยจริงๆอ่ะ ใช่ ตะโกนบอกมันไปแบบนั้นเลย ยอมรับไปเลยว่า เออ ใช่ ฉันเคยพลาด มันคือความจริง แต่มันคือการขีดเส้นเลยนะ ว่าแกไม่มีสิทธิ์มาบงการชีวิตฉันอีกต่อไปแล้ว และหลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเงาอ่ะ มันเปลี่ยนเลยค่ะ มันไม่ใช่ศัตรูตัวร้ายอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นอย่างอื่นไปแทน คือมุมมองเรามันเปลี่ยนไปเลย จากที่เคยเห็นมันเป็นศัตรูที่คอยจะทำลายเราใช่ไหมตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนเพื่อนคอยเตือนสติอ่ะที่คอยบอกให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม เข้าจริง ๆ นะ เงาอ่ะ มันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ แต่เราแค่ไม่กลัวมันแล้วไง เราไม่ยอมให้มันมาคุมเกมชีวิตเราอีกแล้ว พอเสียงกระซิบมันแว่วๆมานะ เราก็แค่ตอบกลับในใจไปชิวๆว่า อ๋อ ขอบใจจ้ะที่เตือน แต่เรื่องนั้นเราเรียนรู้แล้วนะ แล้วเราจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ทุกคนคะจำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ อดีตมันก็แค่บทเรียน ไม่ใช่บทสรุปของชีวิต จบ แค่นั้นเลย เอาละค่ะ ใน part สุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่า แล้วเราจะเอาไอเดียทั้งหมดนี้ไปปรับใช้ยังไง เพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้แบบสวยๆสับๆ แล้วก็แข็งแกร่งกว่าเดิม มันมีคำเปรียบเทียบอันนึงที่แบบโหทรงพลังมากเลยอ่ะเขาบอกว่าความผิดพลาดของเราเนี่ยมันคือรอยสัก ไม่ใช่โซ่ตรวน คือโซ่ตรวนมันจะขังเราไว้กับอดีตใช่ไหมแต่รอยสักอ่ะมันคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวบนตัวเรา ที่เราพามันก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน เพราะฉะนั้น step ง่ายๆเลยมีแค่ 3 ข้อเท่านั้นค่ะ 1. ยอมรับอดีต เลิกสู้กับมันได้แล้ว 2. เรียนรู้จากมันอย่างจริงจังเลยนะ และ 3. ก้าวไปข้างหน้า โดยที่เรานี่แหละเป็นคนนำทาง ไม่ใช่ให้เงาจากอดีตมาจูงจมูกเราอีกต่อไป สุดท้ายนี้นะคะ อย่าปล่อยให้อดีตมาขังเราไว้เลย ยอมรับมัน เรียนรู้จากมัน แล้วลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมายืนให้โลกรู้ไปเลยว่า นี่แหละคือเราคนใหม่ที่สตรองกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า เพราะเรามีบทเรียนสุดล้ำค่าจากเงาของเราเอง เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทาง